มะละกอมาทำส้มตำ
ทำอะไรกันคะเด็กๆล้างอะไรลูกอันนี้ล้างอะไร
ล้างผักค่ะล้างผัก มะเขือเทศมะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศวันนี้ทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้ทำส้มตำค่ะ
โอ้ คุณครูกินได้ได้ไหม
ได้ค่ะ
แซ่บเปล่า
แซ่บค่ะ ใส่ปลาร้าเยอะๆค่ะ
โอ้ ฮะนี่เห็นไหมแกะออกแล้วเนี่ย โอเค
วันนี้มาตำส้มตำ
จะตำส้มต
อ่า ให้น้องฟาติสแนะนำนะคะ มีอะไรบ้างนะลูก
มีพริกแล้วก็
อ่า มีพริกไหน มีพริกอะไรบ้างอ่าดูดูดู
แล้วก็กระเทียมกระเทียม
มีอะไรบ้างลูก
แล้วก็กระเทียม
อ่า แล้วมีอะไรอีก
มะละกอมะนาวมะเขือเทศค่ะ
โอเคค่ะ มีอะไรบ้างลูก และนี่
ถั่วฝักยาวค่ะ
โอเค
น้ำปลา
อือหือน้ำปลา น้ำปลาร้าอ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ใครจะเป็นแม่ครัววันนี้
หนูค่ะ
อ่า ต้นหอมค่ะ ต้นหอมนั่งก่อน อ่าใส่อะไรบ้างคะ
ไก่พริก
อ่า ใส่เลยค่ะ
หยิบเลย โอ้ต้นหอมเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอ
อ่า อะไรบ้าง
กระเทียมเข้าตาด้วย
อ่ากระเทียม
เอาอันเม็ดเดียวก็พอ
นักเรียนอย่าดันโต๊ะนะลูกอย่าดันโต๊ะ อ่ะข้าวหอมตามนะลูก ระวังมันจะกระเด็นเข้าตานะ
อ๋อต้นหอมตาด้วย ตำได้หรอตา
ใส่มะละกอเลยเหรอ ไม่ได้ปรุงกันเหรอ ต้องปรุงก่อนเอาปรุงก่อนเอาน้ำปลาเอาน้ำปลา
น้ำปลาปลาร้าเยอะๆนัวๆ
ำชอบน้ำปลาหนูชอบน้ำปลา
ระวังมันกระเด็นเข้าตานะลูก
เออหยดเดียวก็พอต้นหอมหยดเดียว
โอเคเดี๋ยวพอหอมหอมไม่ต้องปิดอะไรต่อ
หนูชอบน้ำ
อ่าน้ำตาล น้ำตาลหน่อย น้ำตาล ตักใส่นิดนึงลูกไม่ต้องเยอะ อ่ะตักใส่ไปค่ะ
ต้นหอมใส่อันเดียว
อันนี้น้ำตาลนะคะอ่าลอง
หยดเดียว
ต่อไป
แล้วก็
อ่ะอีกอย่างค่ะมะนาวมะเขือเทศ
บีบนัวๆ
อ่ะบีบ บีบนัวๆอ่ะเดี๋ยวก็จะบีบให้บีบเงี้ยบีบเข้าไป บีบ
ต้นหอมทำดิ
นะคะนี่ก็คือคือการตำส้มตำนะคะตำมะละกอเออต่อไปอะไรกันมะเขือเทศอ่ะใส่เข้าไปอ่ะใส่ค่ะแม่แม่ครัวใส่เข้าไปสิอย่ายกขึ้นมาเดี๋ยวมันแตกอ่ะไปอ่ะใส่เข้าไปค่ะแล้วอีก
อยากตำอ่ะ ถั่ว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 
อ่ะใส่ถั่วเข้าไปค่ะ
หนูชอบกินถั่ว
ลืมถั่ว
โอเคใส่ไปเยอะลูกใส่ไปเยอะเลยดูที่ฝีมือตัวเองจะอร่อยหรือเปล่า
ไม่อร่อยแน่นอน
เอาไว้อ่ะใส่ผงนัวนิดนึง
อร่อย ผงนัว
นิดนึง
นัวนัวไม่
ปลาร้าใส่ไหมหรือไม่ใส่
ใส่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 ดีกว่า
โอ้กินเป็นเหรอคะ
กินเป็นอ่ะ
กินเป็นเหรอคะ
กินเป็น
หนูไม่กินเป็นเป็นอ่ะกินเป็น
หนูกินไม่เป็นค่ะ
กินเป็น หนูไม่อยากกินปลา
อ่ะเดี๋ยวใส่ให้นิดนึงใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่เยอะเลยครับยาย
นิดนึง นิดนึง
กอหนูกินกันแล้วกอเฉย
โอ้
ตามค่ะตามมาตาม
เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
ฮะ อร่อยแล้วเปรี้ยวปากเลยอืมอร่อยไหมเนี่ย
น่าอร่อยนะ
นั่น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 
ต้นหอมโอ้ต้นหอมมีมีต้นหอมจะอร่อยไหมอ่ะจะอร่อย
อ่ะตามไม่อร่อยค่ะตามตามตามเรา อ่ะแต่นิดนึงใส่ใส่มาก่อนนิดนึงอ่ะลองค่ะไม่ควรตามเลยค่ะตามเออตาม
จะไปนั่งลง ตัวครับ
ติดตามหมดแล้ว
แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพวกหน้าเดี๋ยวคนตามเดี๋ยวเราก่อน อืม อยากทานหรือยัง
เปรี้ยวปากตาหนูแล้ว
ใครน้ำลายใครน้ำลายเต็มปากอืม
กลัวตาหนูแล้ว
หอมไหมคะ
หอม
หอมไหมลูก
หอมยังไม่เคยตำส้มตำแล้วก็ไม่เคย
โอ้แล้วอร่อยยังลองชิมดิ
อยากชิมอ่ะ อยากชิมอ่ะ
อ่ะชิมชิม
จะไม่อยากชิมอ่ะ
เอามือชิมดิเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยยังคะอร่อยยัง
อร่อยอร่อยประเทศ
เดี๋ยว อืม
โอ้โหตาสว่างเลย
อร่อยไหมคะอร่อยไหมข้าวหอม
อร่อยไอ้แบบกัน
เอาจานค่ะเอาจานมาอืม
อันนั้นใส่นี่
อันนี้ไงใส่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะปฏิบัติใส่เดี๋ยวคุณจะเอาให้
อันนี้
ถือไว้
จานจานเลยผัดปลา
เดี๋ยวค่อยใส่ เอามา
แม่
แซ่บๆใส่แล้วลูกใส่มะเขือเทศแล้วอ่ะเราก่อนนะ
กูติ๊กใส่นี่ยัง โอเค
อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่มือ
เอ็มค่ะ จะกินเขากับน้ำด้วยจ้า
วางไปค่ะอืม
เปรี้ยวปากเลยไป
โอ้